Welcome Roll Sushi with me.
California Roll สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำ California Roll นะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวจะหั่นให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเป็นแบบมากิโรเนาะ นะคะสวัสดีทักทายจากทางเหนือของนิวยอร์กค่ะ นี่ก็เป็นงานที่ทำเลี้ยงครอบครัวนะคะ ครอบครัวเล็กๆของเราเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุก love ทุกไลค์นะคะ ยินดีต้อนรับ นี่นะคะก็คือ แบบมากิโรเนาะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ อะโวคาโดมีเนื้อปูอัดก่อนเนาะอะโวคาโดแล้วก็แตงกวานะคะห่อแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาห่อกันอีกทีนะคะ อันนี้เราทำเป็นแบบ wrap and go ก็คือเป็นเหมือนกับอาหารสำเร็จของที่นี่นะคะ นี่เราจะขายที่ร้านของมหาวิทยาลัยนะคะ เราทำป้อนให้เขาค่ะ ส่วนการลงทุนนั้นเราก็ลงทุนเองอะไรเอง แล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยก็หักเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าเรา ใช้สถานที่ของเขานะคะ ที่นี่นะคะเราต้อง เข้ามาทำในครัว ของร้านอาหารหรือครัว commercial ที่แบบมี เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขท้องถิ่นนะคะ หรือว่าของรัฐมาตรวจเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คนที่ทำอาหารขายเนี่ยจะต้องมี ใบอนุญาตผู้ประกอบอาหารนะคะ ก็จะมีขั้นตอน 1 2 3 เนาะ เริ่มจากเราต้องหาประกันให้ผู้บริโภคของเรานะคะเผื่อกรณีที่มีใคร กินอาหารเราแล้วก็แพ้อาหารหรือว่า อาจจะ ไม่สบายหลังจากกินอาหารเราอะไรประมาณนี้นะเขาก็สามารถไปเคลมประกันไปเคลมค่ารักษาอะไรได้นะคะ1 2 3ก็คือถ้าจะให้ดีก็ไม่มีใครต้องใช้ประกันของเรา อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเนาะตั้งแต่เราทำมาก็ ที่เราเริ่มซื้อประกันเองเนาะตั้งแต่ลูกคนเล็ก1 ขวบตอนนี้นาง10 ขวบแล้วก็ยังไม่มีใครต้องใช้ประกันนะ ก็หวังว่าให้จะเป็นเช่นนั้นนะคะ เราก็ใส่ปูอัดไปเลยเนาะอันนี้เป็นแบบเส้นเล็กนิดนึงเราก็อยากจะให้เขาแบบ มีเนื้อมีหนังหน่อยนะคะ เราก็เลยใส่ไปอันครึ่งเนาะ จริงๆถ้าจะแบบนี้ก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่า ไซส์เขาแบบมันล้นๆนิดนึงบางทีเราก็ไม่อยากจะมาเสียเวลานั่งเล็มตรงปลายตรงนี้เนาะ ก็เลยใช้วิธีนี้เอานะคะ แล้วก็ อันนี้ลืมอธิบาย ทำจนความคุ้นชินนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีเนาะ สำหรับข้าวมากน้อยก็คือแล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำที่บ้านเนาะทำกินที่บ้านนะคะ California roll ก็จะเป็น roll ที่ customer base ของเราเนี่ยชอบนะคะ โอเค เราก็จะเอาข้าว อันนี้เป็นข้าวที่หุงร้อนๆผสมน้ำส้มสายชูข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยว อาจจะ เดี๋ยวเราก็โชว์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เอาข้าวไว้ตรงกลางนะคะ เกลี่ยไปตลอดเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปขึ้นข้างบน ส่วนนี้ก็เอาขึ้นข้างล่างประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเรา นี่ก็คือวิธีที่แบบ คนที่สอนเรามานะ เขาก็แนะนำให้ทำวิธีนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำกินที่บ้าน ไม่ต้องแบบ เร่งรีบหรืออะไรใดๆ ก็เกลี่ยข้าวตามธรรมดาเลยค่ะ ตามสบายเลยเนาะ ยังไงก็ได้ค่ะ ขอให้ได้มันเป็นผลลัพธ์เท่าๆกันประมาณนี้เนาะ ให้เกลี่ยให้เสมอนะคะ บางครั้งถ้าเรา ตรงนี้อาจจะน้อยได้ ถ้าน้อยนะคะ โรมันก็จะไม่เท่ากัน คำมันก็จะไม่เท่ากันนะ แค่นั้นเองนะคะ จุดมุ่งหมายเนาะ ทีนี้ ก็แล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วก็เอานี่เลย อะโวคาโดนะคะ แล้วก็แตงกวาใส่ สำหรับแตงกวาเราจะสไลด์แบบไหนก็ได้นะ นี่เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วเราก็ อันนี้เราไปห่อพลาสติกก่อนนะคะ ไล่อากาศออกเนาะ หรือไม่งั้นก็จิ้มจิ้มให้อากาศออกระหว่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคเนาะ เราจะห่อกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ key สำคัญตรงนี้นะจ๊ะ กดลงไปแบบนี้ให้แน่นๆค่ะ สำหรับมือใหม่นะ นะคะ กดแน่นๆตรงนี้นะ แล้วเราก็สามารถ ถ้าเรามือใหม่เราก็แค่แบบเอาออก แล้วก็ค่อยๆม้วนตลอด ประคองไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้ว เราก็มาปาปาปามา tap ตรงนี้อีกทีนึงนะ โอเค Thank you. I'm gonna take a break soon. แล้วก็มาด้านนี้อีกทีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง trim มานั่งตัดตรงนี้เนาะ อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้ roll ตรงนี้ค่ะ มันไซส์เท่ากันนะ นี่ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้นะคะ ส่วนใครจะ roll แบบไหน เพราะว่ามันจะมีหลายเทคนิคเนาะ ต้องขอออกตัวนะว่าแม่อุ๊ไม่ใช่ซูชิเชฟใหญ่นะคะ เราก็คือแค่ทำซูชิแบบนี้เป็นเนาะ เพราะว่าเราทำ มาพักใหญ่แล้วนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เราก็ดู ก็สไตล์เดิมค่ะ เวลาเราห่อ เดี๋ยวนะ วันนี้เราห่อไม่มากนะคะ เมื่อวานเราห่อเกินไปนิดหน่อย เราก็เลยลดจำนวนวันนี้นะคะ ก็คือเฉลี่ยให้ ตอน1อาทิตย์นะคะ มันเป็นจำนวนเดียวกัน เพราะว่าเวลา ผู้จัดการเขาส่งตัวเลขมาให้นะคะ มันก็จะมีเหมือนกับเป็นไฟล์มาเลยเนาะ แล้วเขาก็จะคำนวณว่า โอเค คุณขายได้เท่าไหร่ คุณทิ้งเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ เขาก็จะ พออีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาเขาก็จะส่ง ใบเสร็จมาให้เราเซ็น ใบเสร็จที่จะสั่งทำจะสั่งจ่ายเงินของเราเนาะจากมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วเขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์ ก็คือหักเปอร์เซ็นต์ไปจำนวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราใช้ตู้แช่ด้วยนะ มันเป็น walk in นะคะ มันเป็นเหมือนห้องเย็นเนาะ แล้วก็ห้องแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะมีชั้นด้วย มีชั้นวางของ ทั้งนี้ทั้งนั้นตามที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ว่าเราจะต้องเข้ามาทำในครัวของที่นี่เนาะ ที่นี่ไปเป็นกฎหมายเลยนะคะ ตอนที่เราเหมือนกับย้ายมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแล้วเราก็มาเหมือนกับบุกเบิกเอา location หา location เองที่จะทำแบบนี้นะคะ ทำซูชิเป็นกล่องๆแบบนี้ขายอะไรประมาณนี้เนาะ เมื่อก่อนก็คือเราจะ ทำในนามของแฟรนไชส์แล้วก็ ห้างก็จะหักเปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะพอเราไปใช้สถานที่ห้างเนาะแล้วเขาก็จะมีพนักงานให้เราทำให้มันก็เป็นข้อดีนะ เราก็แค่ดูแล แค่ Product แค่สินค้าเราทำขาย เราไม่ต้องไปนั่งขายนะคะหรือว่าต้องไปจ้างคนขาย ซึ่งแรงงานที่นี่ค่อนข้างแพงเนาะทีนี้ห้างเขาก็จะมีระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค <coughs> มีคน request ขอเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ไปแบบนี้เลย อันนี้เราทำจริงขายจริงนะคะ แล้วซูชิที่นี่นะ เป็น trend food สำหรับเด็กวัยรุ่น ไม่แน่ใจว่า ที่อเมริกาโซนอื่นเป็นยังไงเนาะแต่โซนที่แม่อูอยู่นะคะ เด็กมหาวิทยาลัย มันเป็นเหมือน trend food เด็กมหาวิทยาลัยเขาจะฮิตกินกันนะ นิสิตนักศึกษานะคะ คือถ้าใครกินซูชิเป็นเนี่ยมันก็คือมันเท่อะไรประมาณนี้ค่ะ อาหารญี่ปุ่นที่เหมือนกับเนี่ยค่ะแคลิฟอร์เนียโรลเด็กๆก็เขาจะเริ่มกันจากแคลิฟอร์เนียโรลเนาะ บางครั้ง เด็กคนอื่นนะกินไม่ได้เขาไม่ค่อยกล้ากินชนิดอื่นเนาะเคยลองแบบนี้เพื่อนแบบ เพื่อนพากินอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะนี่เลยเห็นไหม สวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปาร์ตี้ หรือว่า นั่นแหละมีปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนๆอยาก ทำให้ครอบครัวนะ ก็มา เป็นกำลังใจมาติดตามช่องของแม่อูได้นะคะ ก็จะสามารถแนะนำได้แต่ว่าก็อย่างที่ออกตัวค่ะ ก็คือเราก็ทำแบบนี้แหละ ทำไม่ได้หลายชนิดนะคะ เวลาเราทำที่ร้านอาหารเนาะมันก็จะมีหลากหลายมากกว่านะคะ แต่งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ง่ายสำหรับเรานะตอนนี้เนาะมันไม่ต้องคิดอะไรมากๆมาถึงก็ห่อห่อวนๆอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคเนาะเราก็จะ how many already two two four five six เดี๋ยวเราจะห่อ หกหกก่อนวันนี้แล้วก็ จะมีcombo ที่เราเอาไปใส่กับไนจีรีก็คือข้าวหน้าปั้นกุ้ง ไนจีรีก็คือเป็นกุ้งที่อยู่บน ข้าวนะคะ ที่เป็นคำๆมันเนาะ มันจะเรียกว่าไนจีรี โอเคเนาะ อันนี้จะแม่อุจะใช้ข้าวเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไร มันมีเหตุผลของในตัวมันอยู่เนาะ ก็อาจจะเราอาจจะใหญ่กว่า ร้านอาหารไซส์ของคำมันนะ เพราะว่า เราขายให้ นิสิตนักศึกษาที่เขาแบบกินเป็นมื้อกลางวันเนาะ grab and go ก็คือแบบมาซื้อแล้วก็ grab ก็คือไปแล้วก็ go ก็คือไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อาหารจานด่วนว่างั้นเถอะ ที่เป็นกล่องๆแล้วนะคะ แล้ว ก็เป็นเหมือนกับมื้อกลางวันของเด็กๆเนาะแล้วก็ ถ้ามี carb ที่ในปริมาณที่โอเคก็คือเขาก็จะอิ่มอิ่มเลยนะ แล้วเราก็ยังขายสลัด เรายังขายสลัดเรียกอะไรนะ สลัด สาหร่ายอะค่ะ seaweed salad อะ เราก็ซื้อมาแบบสั่งมาที่มันเป็น กล่องใหญ่ ๆ นะคะ แล้วเราก็มาแยกมาชั่งแล้วก็แยกขายเป็นกล่องเล็กๆเนาะอันนั้นก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วก็แค่ ละลายน้ำแข็งแล้ว เขาก็เก็บได้หลายวันคือเราส่งไป1อาทิตย์ต่อ1ครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราผ่านอันนี้แล้วเราก็ลากันไปก่อนเนาะ เนี่ยเดี๋ยว อันนี้ก็คือถ้าเราหั่นแบบสองนะคะ เราก็จัดตรงกลางแล้วก็หั่นแบบตะกี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าเราอยากให้คำมันเล็กลง คนรวยเขากินคำเล็กๆ เราก็จัดตรงนี้หนึ่งก่อนก็ได้ หรือว่าสอง ก็คือแล้วแต่เลยว่า ถ้าหั่นตรงนี้หนึ่งแล้วก็จัดตรงกลางแล้วก็หั่นสไตล์ที่แม่อูทำเนาะเราก็จะได้9ชิ้นต่อ1โรนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรา มันระบุไปใน label แล้วเนาะ ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มัน ชนิดใครชนิดมาแล้วเราต้องมีแบบนี้เนาะเพื่ออะไรเพื่อ ลูกค้าอาจจะแพ้อาหารได้ แล้วมันก็เป็นการ save ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตผู้อย่างเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาแพ้อาหารขึ้นมาเขาฟ้องร้องเราก็เจ๊งบงได้เนาะเพื่อนๆก็นี่ก็เป็นข้อดีของเนี่ยที่เรามีตรงนี้ไว้นะคะ ก็คือจะสำคัญเนาะมันก็จะระบุไปเลยว่ามันมี8ชิ้นอะไรประมาณเนี้ย 2 3โอเค อ่ะคุยกันเล่าสู่กันฟังเนาะวันนี้เราแบบ ไปแบบด้นสดไปเลยนะคะ ปกติก็จะมาเจอกันในไลฟ์สดเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมาเห็นวิดีโอนี้นะคะ รู้สึกสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่อูด้วยเนาะวันทำงานนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำแบบนี้แหละวนๆไปเนาะ แต่สำหรับวันอื่นๆนะคะ เราก็จะพยายามหาคอนเทนต์รอบๆในถิ่นที่แม่อูอยู่นะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่องสู่เพื่อนๆเนาะใครอยากรู้ว่าเฮ้ยที่อเมริกาบ้านนอกนิวยอร์กเนี่ยเขามีอะไรกันเนาะหรือว่าชนบทของอเมริกาอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ละรัฐแต่ละที่แต่ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
That's it, my friend. It's so easy how to make California roll, right? And there's more many ways to dress up California roll. Thank you all for watching. See you guys next video. Bye.